สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง ระบบย่อยอาหารในร่างกายมนุษย์กันค่ะ กระบวนการทำงานของระบบย่อยอาหารนะคะ เด็กๆ จะมีการทำงานเป็นขั้นตอนนะคะ เริ่มตั้งแต่จุดเริ่มแรกนะคะ เด็กๆ จะเห็นว่าก่อนที่จะทำให้เกิดระบบย่อยอาหารนั้น แน่นอนจะต้องเริ่มต้นที่ไหนคะ เริ่มต้นที่ปากใช่ไหมคะ เพราะว่าเราใช้ปากในการกินอาหารเป็นอันดับแรกใช่ไหมคะ จากปากส่งอาหารมาที่ไหนคะ หลอดอาหาร จากหลอดอาหารไปยังบริเวณกระเพาะอาหาร จากกระเพาะอาหารเข้าสู่อะไรคะ ลำไส้เล็ก จากลำไส้เล็กไปยังลำไส้ใหญ่ จากลำไส้ใหญ่ไปยังบริเวณทวารหนักนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าระบบทางเดินอาหารนั้นเป็นระบบที่ทำหน้าที่ในการบดย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกาย เพื่อสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของเซลล์ในทางเดินอาหาร ประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นช่องทางเดินอาหารนะคะ จะเริ่มต้นจากบริเวณปากไปสู่ทวารหนักนั่นเองใช่ไหมคะ และอวัยวะอย่างอื่นนะคะ ที่มีบทบาทร่วมกันในระบบย่อยอาหารนะคะ อย่างเช่นตับ ตับอ่อนและถุงน้ำดีนั่นเองค่ะ ช่องทางเดินอาหารทั้งหมดนะคะ จะประกอบไปด้วยเริ่มต้นที่อะไรคะ ปาก แล้วก็หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และออกทางบริเวณทวารหนักนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าภายในระบบย่อยอาหารนั้นนะคะ จะมีอวัยวะต่างๆที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารใช่ไหมคะ โดยระบบย่อยอาหารจะเริ่มต้นที่ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และเข้าออกสู่บริเวณทวารหนักใช่ไหมคะเด็กๆ แต่อวัยวะที่อยู่ภายในระบบย่อยอาหารนะคะ บางชนิดไม่ได้ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารนะคะ อย่างเช่น หลอดอาหาร หลอดอาหารจะไม่ได้ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารนะคะเด็กๆ เพราะว่าหลอดอาหารนั้นจะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอาหาร ให้อาหารสามารถเคลื่อนที่จากหลอดอาหารไปยังบริเวณกระเพาะอาหารได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่จะทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุออกจากกากอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งอวัยวะที่อยู่ภายในระบบย่อยอาหารที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารนะคะ ได้แก่ปาก กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กนั่นเองค่ะเด็กๆ ปากนะคะจะทำหน้าที่ย่อยอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ หรือพวกแป้งนั่นเองค่ะ ส่วนกระเพาะอาหารนะคะจะทำหน้าที่ย่อยอาหารจำพวกโปรตีนค่ะ ลำไส้เล็กนะคะจะทำหน้าที่ย่อยอาหารได้หลายชนิดนะคะ อย่างเช่นย่อยจำพวกคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมันนั่นเองค่ะ ปากนะคะเด็กๆประกอบไปด้วยฟันจะทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามารู้จักกับอวัยวะที่อยู่ภายในด้านในของปากกันนะคะ บริเวณที่คุณครูวงกลมคืออะไรคะเด็กๆ ปากหรือว่าริมฝีปากใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้ที่อยู่เหนือฟันขึ้นมาคืออะไรคะ เหงือกนะคะอ่าแล้วตรงนี้ละลูกขาวๆก็คือฟันนั่นเองใช่ไหมคะ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะเราเรียกว่าเพดานปากค่ะตรงนี้ทำหน้าที่ในการรับรสชาติคืออะไรคะ ลิ้นนั่นเองนะคะ ส่วนฟันที่อยู่ด้านในสุดของปากเราเรียกว่าฟันกรามนะคะ เด็กๆ เด็กๆจะเห็นว่าเมื่ออาหารผ่านเข้าสู่ปากนะคะ ฟันจะมีหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง หลังจากนั้นนะคะ ลิ้นจะทำหน้าที่ในการคลุกเคล้าอาหารให้เข้ากับน้ำลายนะคะ เพื่อทำให้อาหารนั้นเกิดการอ่อนตัวและไม่ติดกันมากจนเกินไปนะคะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยคลุกเคล้าอาหารนะคะ และมีหน้าที่สำคัญในการรับรสชาติได้สี่รสนะคะ คือรสขม รสเปรี้ยว รสเค็ม และรสหวานนั่นเองค่ะ ส่วนเผ็ดไม่ใช่รสชาตินะคะ เด็กๆ เผ็ดนั้นจะเป็นอาการร้อนหรือว่าการแสบลิ้นเท่านั้นเองค่ะ ต่อมน้ำลายนะคะ เด็กๆ ในหนึ่งวันนะคะ น้ำลายนะคะจะสามารถผลิตวันละ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรเลยทีเดียวนะคะ โดยคุณครูเคยบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าต่อมน้ำลายนะคะจะมีอยู่ด้วยกันสามคู่นะคะก็คือบริเวณข้างกกหูทั้งสองข้างนะคะ จะสร้างต่อมน้ำลายชนิดใสเพียงแค่อย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดการอักเสบบริเวณนี้นะคะ หรือว่ามีอาการบวมแดงนะคะ เราจะเรียกอาการนี้ว่าคางทูมนั่นเองค่ะ บริเวณนี้นะคะจะมีการผลิตน้ำลายค่ะต่อมน้ำลายบริเวณที่สองนะคะก็คือบริเวณใต้ขากรรไกรล่างนะคะ จะสร้างน้ำลายชนิดใสแล้วก็ชนิดเหนียวนะคะ แต่ว่าจะมีชนิดใสมากกว่าชนิดเหนียวนั่นเองค่ะ ต่อมน้ำลายบริเวณที่สามนะคะคือต่อมน้ำลายใต้ลิ้นนะคะ จะมีการผลิตน้ำลายชนิดใสและชนิดเหนียวนะคะ แต่จะมีการผลิตน้ำลายชนิดเหนียวมากกว่าชนิดใสนั่นเองค่ะเด็กๆ หน้าที่ของหลอดอาหารนะคะ เด็กๆ หลอดอาหารนั้นจะทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารจากหลอดอาหารไปยังบริเวณกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ หลอดอาหารนะคะจะมีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อเรียบ มีการย่อยเชิงกลนะคะ โดยกระบวนการทำงานของหลอดอาหารนั้นจะมีการบีบตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อทำให้อาหารนะคะ สามารถเคลื่อนที่จากหลอดอาหารไปยังบริเวณกระเพาะอาหารได้นั่นเองค่ะ หน้าที่ของกระเพาะอาหารนะคะ เด็กๆ กระเพาะอาหารนั้นจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารประเภทโปรตีนเพียงแค่อย่างเดียวนะคะ เด็กๆ โดยถ้าปกติแล้วนะคะ ภายในกระเพาะอาหารนั้นไม่มีอาหารอยู่เลยนะคะ จะมี ขนาดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แต่เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปนะคะ แล้วอาหารลงสู่บริเวณกระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารนั้นจะสามารถขยายได้ถึง สี่สิบ เท่าหรือประมาณ สองพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งภายในกระเพาะอาหารนั้นจะมีการหลั่งกรดเกลือนะคะ ที่มีชื่อว่ากรดไฮโดรคลอริก เพื่อปรับสภาพของกระเพาะอาหารให้เหมาะสมแก่การทำงานของเอนไซม์นะคะกระเพาะอาหารนั้นจะมีการย่อยทั้งแบบเชิงกลและเชิงเคมีนะคะ ในส่วนของการย่อยเชิงกลนะคะก็คือการบีบตัวและคลายตัวของกระเพาะอาหาร ส่วนการย่อยเชิงเคมีนะคะก็คือการย่อยโดยการใช้เอนไซม์นะคะ ที่อยู่ภายในกระเพาะอาหาร ซึ่งจะช่วยย่อยอาหารจำพวกโปรตีนนั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นหน้าที่ของลำไส้เล็กนะคะ เด็กๆ ลำไส้เล็กนั้นจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารหลายชนิดนะคะ อย่างเช่นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมันนั่นเองค่ะ ทำไมในลำไส้เล็กนะคะ จึงมีการย่อยอาหารหลายชนิดนะคะ เป็นเพราะว่าน้ำย่อยหรือว่าเอนไซม์ที่อยู่ภายในลำไส้เล็กนั้นมีอยู่เยอะนั่นเองค่ะ นอกจาก น้ำย่อยหรือว่าเอนไซม์ที่ลำไส้เล็กสร้างขึ้นมานะคะ ก็ยังมีอวัยวะอย่างอื่นนะคะ ที่ผลิตน้ำย่อยมาช่วยย่อยอาหารที่อยู่ภายในลำไส้เล็กนั่นเองค่ะ ลำไส้เล็กนะคะ จะทำหน้าที่ในการผลิตน้ำย่อยคลุกเคล้าอาหารให้เข้ากับน้ำย่อยจากตับอ่อน และดูดซึมสารอาหารที่ย่อยแล้วนะคะ สารอาหารที่ถูกย่อยภายในลำไส้เล็กนะคะ ก็ได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันนั่นเองค่ะ จะถูกย่อยอย่างสมบูรณ์ภายในลำไส้เล็กนะคะ เด็กๆ หน้าที่ของลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำและเกลือแร่นั่นเองค่ะ ลำไส้ใหญ่ของมนุษย์เรานั้นจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ โดยลำไส้ใหญ่จะไม่มีการย่อยอาหาร แต่จะทำหน้าที่ในการเก็บกากอาหาร ดูดซึมแร่ธาตุวิตามินบางชนิดออกจากกากอาหารให้เข้าสู่ร่างกายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นกากอาหารที่เหลือนะคะ ก็จะถูกส่งมายังบริเวณทวารหนัก ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของระบบย่อยอาหาร ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นช่องทางในการขับถ่ายอุจจาระนั่นเองค่ะ มาถึงสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูติ๊กก็มีการบ้านมาฝากให้เด็กๆทุกคนทำนะคะ ให้เด็กๆนั้นเปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ไปที่หน้า สามสิบแปด นะคะ โดยให้เด็กๆทำการบ้านข้อที่หนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก และข้อที่เจ็ดนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่แปดนะคะเด็กๆยังไม่ต้องทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูติ๊กจะพาเด็กๆทำเองตอนเปิดเทอมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้นะคะคุณครูติ๊กมีการบ้านให้เด็กๆทำทั้งหมดกี่ข้อคะ เจ็ดข้อใช่ไหมคะ ข้อที่แปดไม่ต้องทำนะคะ เด็กๆทุกคนอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูติ๊กลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ